เรียกว่าอะไรปะ เรียกเลย
ว่าไม่เค ว่าไม่เค
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ผมจะมาถ่ายเบื้องหลังที่มาเที่ยวพัทยากันนะว่าเวลาว่างเราเวลาเรามาออกปาร์ตี้นะวันนี้ปาร์ตี้เต็มที่เลยอุปกรณ์เยอะมากนะคือแบบมันมีปุ๊บเยอะมากเลยก็วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะกินกับผมบ้างแต่ผมจะมีเกมเล่นกับทุกคนเลยก็อยากให้ทุกคนเต็มที่นี่แบงค์เมื่อวานนี้ไปกินกับผมมาเรียบร้อยเผาหัวเรียบร้อยแล้วนี่ถึงตี 3นะไม่ตี 3ไม่กลับนะดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงตอนนี้ สองทุ่มครึ่งตี 3ถึงจะออกจากห้องนี้ได้
ได้สบายแล้ว
ว่าไง
พี่แบงค์ไปตอนไหนไปตอนนั้น
ได้อยู่ที่แบงค์
เขาไม่เข้าห้องมาได้คุณใจกับผม
ได้โจนวันนี้อยู่ถึงตีไหน
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เดี๋ยวกลับแล้ว
3 ทุ่มกลับ
ถ้าง่วงก็กลับไม่เกินเที่ยงคืน
เกินเที่ยงคืนโอเค
เที่ยงคืนกลับ
ไอเพียวอยู่กี่โมงวันนี้
อีกครึ่งชั่วโมงแล้วกูกลับ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
อยู่เรื่อยๆไม่ได้นายไม่กลัวเพราะว่าเดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้กุญแจอยู่กับแบงค์
อยู่เรื่อยๆนะ ดี
ตามนั้น
คือ
นอนล็อบบี้ได้
แต่ผมบอกว่าเพียวไม่ได้กินนานแล้วนะช่วงหลังเนี่ยช่วงหลังไปกินแต่แบบว่าชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยเพราะแฟนเขาไม่ค่อยกินเกิดแฟนเขากินแก้วเดียวเนี่ยเลื้อยเลยเลื้อยเลยผมพาไปกินเหล้าเลื้อยไปวันนั้นไปกินทีเดียวเลื้อยเลยวันนี้กินไหม
ไม่กินครับ
ไม่กินอ่ะทำไมไม่กิน
ปวดฟันครับ
ไอ้มันสั่งมาปกติ 0% มาแล้วแม่พาวันนี้จะเต็มไหม
โอ้โห
เต็มร้อย
ไม่พาเต็มร้อย
เต็มร้อยโอ้ยคนนี้ผมบอกไว้ก่อนแม่พาที่แข็งปักเลยพี่เอ็มคืนนี้จะอยู่ถึงตีไหน
4 ทุ่มพี่ก็ไปแล้ว
บ้า4 ทุ่มเลยจะ3 ทุ่มอยู่เลย
4 ทุ่มก็ซ้อมนอน
ไม่ได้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 
4 ทุ่มซ้อมนอนแล้ว
นี่จะถามถึงตอนไหน
เมื่อไหร่ก็วันนั้นแหละ
อย่างนี้สิตอนนี้ก็มีแค่นี้นะแต่ผมบอกก่อนนะห้องนี้ราคาแบบเลขกลมๆคือ 90,000 ต่อคืนนะเลขกลมๆคือ 90,000 ต่อคืนเดี๋ยวพาไปดูนอกนี่ครับบอลกำลังแช่เครื่องดื่มอยู่นะไม่ให้ดูแต่บอกไว้ก่อนเต็มแบบเต็มแพ็คเลยก็รอดูว่าคืนนี้จะสนุกแค่ไหนเก็บหมดออฟฟิศนะเก็บมันมีแค่พี่จ๊อบกับซีเกมนี่ไม่นานคือติดธุระด่วนมากโจนมันนี่ก่อนแป๊บนึงเราพักอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่เซ็นทราแกนมิลาดบีชรีสอร์ทพัทยา
ถ้าใครที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยผมจะขึ้น
ใช่
แท็กไว้เรียบร้อย
บอกเลยว่าที่เนี่ยห้องนี้นะคืนละแสน
โหดมาก
โหดมากโหดที่สุดอันนี้คือห้องที่ดีที่สุด
เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างนอกพาดูวิวข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มปาร์ตี้เพราะคนยังมาไม่ครบเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มปาร์ตี้เดี๋ยวเราไปชมวิวธรรมชาติก่อนนี่มาดูวิวธรรมชาติโอ้โห สุดยอดดูมีสระว่ายน้ำส่วนตัวได้มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอันที่เราเห็นนี่นะข้างหน้านี้นะติดทะเลอย่าผมขึ้นรูปไปดูรูปที่ผมถ่ายกันคือสวยแล้วจะเห็นวิวพัทยาหมดเลยนะโคตรเท่ไหมโคตรหรูหราครับปาร์ตี้ครั้งนี้คือสุดยอดมากรอดูค่ำคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นมาผมก็ไม่รู้นะแต่ผมบอกก่อนคืนนี้มันแน่นอนครับโอเคก็ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มปาร์ตี้กันดีกว่าครับเปิดหัวคนแรกคือนั่นเลยไหม
ไม่วันหัวคนแรกคือเจ้าของงานค่ะ
นี่นะ
อะไรหาไม่เจอ
เปิดหัวแล้วดีพี่เป้ไหมอันนี้คือแฟนพี่เป้ไม่แฟนพี่เอ็มนะ
เออเป็นพี่เป้ค่ะใช่
อนุญาตให้พี่เอ็มกินไหม
ได้ค่ะกินเลย
กินเปล่าแกกินเปล่าเล่นก่อนเลย
ใครชุบใครชุบใครวะ
ไปชุบกับพี่เอ็มใครแพ้กิน ชูชูชุบป่ะ ชูชูชูเอาใหม่ชูชูชุบกินเลยครับเด้เปิดหัวเปิดหัวเป็นไงหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ยเป็นไงล่ะอันนี้คือคู่แรกไปก่อนเดี๋ยวเราไปเผาหัวคนอื่นต่อดีกว่าไป คนต่อไปครับเราจะมาเผาหัวก็คือแม่ผาครับตัดเลยแม่ผา เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เออนี่ หวานเจี๊ยบ
คืนนี้เราจะดูโค้ชนายเมากันนะคะเราจะมอมโค้ชนายคืนนี้โค้ชนายไม่เมาไม่ให้กลับค่ะ
คุณจะไม่เห็นวันนั้นถามแม่ผาดู
จริงสิ่งที่ใฝ่ฝันคืออยากเห็นนายเมาเมาแบบไม่รู้เรื่อง
เราจะมอมโค้ชนายกันค่ะจะให้หลายๆอย่างรวมกันค่ะยำรวม
เป้ อย่าไปพูดเยอะไปอยากคิวปีกกับห้อง
ใครเป็นใครรู้ซะก่อนรู้ซะก่อนดิ
อย่าพูดเยอะ
มาแล้วครับคนต่อไปเรามาแล้วครับสองคน
ครับครับค่าผ่านทางครับต้องมีค่าผ่านทางครับ
เราเป็นหนึ่ง ข้าผ่านทางเข้ามานะ เราข้าผ่านทางมาลูกน้ำเปล่าคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เดี๋ยวน้ำปากเข้าปากเหม็นเนี่ย
เอาเร็วก่อนเข้าเร็วก่อนเข้าเร็ว
น้ำอมฤต
นิดเดียวไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ตาที่เหลืออู้น้อยจังวะ เอาเริ่มเลยเพิ่มหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันไม่น้ำเปล่าธรรมดาไม่ได้มีอะไร
ใช่มาเข้ามาเข้ามา come on come on come on โอเคปิดไว้ปิดไว้
ครับ
ต่อไปใครจะเข้าห้องเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 โยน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  ไม่ได้
จ่ายไปแล้วไงค่าผ่านทาง
ไม่ได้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 
มาแก๊งเดียวกันไง มันเป็นลายคนมันเป็นลายคนเงียบๆนิ่ง
ไม่ได้แก แม่งตกใจเลยไม่รู้เอาแค่
ไม่เดี๋ยวที่เฟิร์สผู้หญิงกินก่อน
เอาไปก่อนไปก่อนยิงกันนิดเดียว
ผู้ชายรับจบ
เฮ้ย ไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโก
อ๋อ
รับจบ
จบนะจบ
ตอนนี้แม่งเก่งนะเพราะอีพันนี่แม่งนั่งซึมแล้ว
โอเค
ครับทุกคน
สวัสดีครับอ้าวคนมาแล้วอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เดี๋ยวเขาทิ้งเหรอ
เดี๋ยวคำนี้คนละครึ่ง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 กับไม้คนละครึ่ง
น้ำเปล่าน้ำเปล่า เอาคนไม่ได้แปรง
อ๋อ
คนละครึ่ง
ฟันมาคน
มะนาว
น้ำมะนาวคนละครึ่งคนละครึ่ง
ไม่ได้แปรงฟันมา
โอ้โหหมดแก้วเลยสุดยอดไปนั่งต่อแล้วน้องเอากิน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 เอาดูฮึบฮึบฮึบ
ไม่ยัง
อายาเดี๋ยวว่าตีเปี้ยงมาดูหน่อย
ยังไม่ขึ้นไปเลย
เร็วเร็วเร็วอ้าวเพียวมาเร็ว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 
เลยเลยเก่งมาก
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ทุกคนเดี๋ยวดูกันนะโอเคทุกคนตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วพี่เป้ครับมันคืออะไรครับนี้
มะนาวโซดา
ให้ใครกิน
ให้ก้อย
ก้อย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 เร็วก้อยเร็ว
หมดเลย
หมดเลยเร็วเร็วเร็วเปิ๊บเกือบเกือบ
เร็ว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 หมดเลยหมดเลย
เกือบเกือบ
โดดโดดโดด
ใส่ปาก สุดยอดว่ะ ลองไหมอยากกินไหม
ไม่หนูกินมะนาวไม่ได้ตอนนี้มันเจ็บปาก
เอาพี่นายอยากกินพี่นายอยากกิน
ไอ้กูหลายหลายพื้นแล้วเนี่ย
นายเธอต้องลอง
ได้
ดูนะคะ
โอ้หวานเจี๊ยบ
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
อืม
อ้าวเกลือโรยหน่อยซดเกลือเข้าไปซดเกลือน้องอ้าวบีบมะนาว
เอา ปึ๊บ
อืม
อ้าวบีบบีบอย่าให้เหลือ
อืม
เป็นไง
เด้ตอนนี้ทุกคนฟังผมนะในเนี้ยมีแดนเซอร์อยู่หนึ่งคนเขาบอกว่าสั่งเขาเต้นตอนไหนเขาจะเต้นให้ผมตลอดเลยมอนลุกมอนมานี่ลงมามอนบอกว่าสั่งมอนเต้นได้หมดเลย พี่บอยพี่บอยโชว์หน่อยเร็วโชว์พี่บอยหน่อยเร็วเอาเร็ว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  เต้นเร็วเต้นดินี่ เอาเยอะกว่านี้ดิเยอะกว่านี้ โอเค โอเคกดเด็กแรกกดใครอยากเห็นเต้นอีกเรียกเต้นได้เลยตอนนี้ครับมีคนมาแล้วครับอันนี้คือมะตูมมะตูมสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฝรั่งครับนี่ฮัลโหลฮัลโหลเอาฝรั่งเข้ามาก่อนเข้าคุณเข้ามาก่อนกินน้ำมะตูมก่อน
ไม่เอา
มะตูมมะตูมจริงๆ
ไม่เชื่อ
เอาชิมดู
ทำไมตาเบลอ
น้ำมะตูมแบงค์ลองชิมดิแบงค์ชิมน้ำมะตูม
เหมือน
มะตูมไหม
ตูม
มะตูม
อันนั้นไม่ นั่นน้ำเปล่ามันที่ไหน
อันนี้น้ำเปล่า
ไม่ใช่น้ำเปล่า
อันนี้น้ำเปล่า
เว้น
ชิมไหม
ไม่
ลองชิม
ไม่ใช่น้ำเปล่า
ดู
ดมดมดม
ห้ามเดิม
โอเคอนุโลมให้ข้าอนุโลมให้ข้าสองคนนี้
แล้วใครต้องกินอันนี้ต้องกิน
อยาก อาตาเข้ามาอาตามา อันนี้ตาตาเฮ้ย กินกินกินแก้วนี้เอากิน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 ก่อน กินนี่กินนี่กิน
อ้าวคนสุดท้ายรับ
กินเนี่ยกินด้วยกินด้วยกินกินเนี่ยกินเนี่ย มาคนแรกผ่านครับคนที่สอง
ต่อคิวแล้วครับ
คนที่สาม เยอะหน่อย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 โอ้ไอโรกินเยอะแล้วรับเราแล้วจบไปนะ
อันนี้ไม่ใครครับ
เราได้จบนะ
อันนี้ใครครับ
เด็กฝึกงานเด็กฝึกงาน เดี๋ยวนิดเดียว
อันนี้กินแล้วมันเสริมแคลเซียมนะเนี่ย
เดี๋ยวเยี่ยม
กระดูกแข็งแรงเลย
อาจารย์นะสองอัน
อันนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้เยี่ยมเลย
เข้าทางกึ๊บเลย เข้าทางกึ๊บเลยอันนี้อะไรอ่ะ
น้ำมะตูมครับ ปึ๊บง่ายๆนิดเดียว
เปลี่ยนไหม
ทำไมมันไม่เย็นไม่อะไรเลย
เนี่ย
อุ่นอุ่นอุ่น
คุณมาช้าไงน้ำมันหมดแล้วไอ้พวกเย็นมันหมดแล้ว ไม่น่ากล้องแต่กินอย่างเร็วเลยไอ้อยู่หลังกล้องแต่กินได้ช้าช้าโอเคเลย
ไม่เป็น
ใส่น้ำผึ้งด้วยเหรอ
น้ำผึ้ง พี่เป้รับน้องใหม่ไหมเหรออันนี้คืออะไรน้ำมะนาวโซดาเอาเร็ว
ใส่เกลือหน่อยอร่อย
เอ้ยเป็นไง นี่ครับตอนนี้ครับมีคนมาใหม่ครับใช่ไหม
อะไรอ่ะ
น้ำเปล่าเอาเร็วเร็วเร็วมาช้า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเดี๋ยวสองคนนี้มีพิเศษให้น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยใส่ไป ดีดีไหม
อะไรเนี่ย
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่กินกินกิน เป็นไงดีหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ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  โอเคครับสุดยอด ไอ้เนี่ยฆาตกรฆาตกรมึงเป็นฆาตกรแน่
เพิ่งเริ่มเลย
เพิ่งเริ่มอ่ะนาเก่งเครียดกันอยู่เยอะนะ
ยังไม่รู้เลยใครเป็นฆาตกร
นาเก่งเครียดอยู่นะก็ดูเขาเล่นบอร์ดเกมกันอยู่ครับทุกคนเล่นอะไรอยู่ครับตอนนี้อะไรนะ
เจียดไฟ
แปลเป็นไทย
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเออ
เออสวยเซ็กซี่โอเคผมก็ไม่ค่อยเคยเล่นเท่าไหร่แต่น่าจะสนุกนะแบงค์เกมนี้สนุกไหมเกมนี้สนุกไหมสนุกไหม
สนุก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 
สนุกครับเกมนี้สนุกไหมทำไมกูไม่เคยเล่นวะมึงมั่นใจว่าใครเป็นฆาตกร
แต่เท่าที่ดูนะ
ไอเพียวเป็นฆาตกร
อาจจะ
ตอนนี้ก็ปล่อยเขาเล่นเกมไปครับอันนี้ครับมาดูอีกวงหนึ่งครับวงนี้เล่นสลาฟนะครับคือเป็นการลงไพ่ให้หมดใช่ไหม โอเคครับนี่ครับเล่นสลาฟนะโอ้ยทำไมมีเอ็ด8ตัวอย่างนี้ล่ะ
ไอ้บ้าเอ็ดแปดตัวอะไรอ่ะแยก
นี่นะครับ
ตัว
นี่นะครับเล่นสลาฟกันนะอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเล่นสลาฟ แอบพี่เอ็มเขานั่งเล่นเกมอะไรดูสาวเนี่ยเราเนี่ย
ดูยูโรรีโพส
อ๋ออยู่เลยนี่คนอ่ะสาวนะสาวนะเราอ่ะเล่นเกมต่อนะ
เขาไม่ใช่ตัดต่อเขาไม่ใช่หัวหน้า
พี่เนท เป็นคนเล่าเรื่อง
และ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องเขาสูญเสียของมีค่า
เอา
ไปเช็คในห้องเก็บของอันสุดท้ายนะโครงร่างของคนที่ตายเขาเป็นคนที่รูปร่างประหลาด
รูปร่างประหลาดรูปร่างประหลาดเอาแล้วประหลาดแล้วมึงเดียวมึงเป็นประหลาดแล้ว ปล่อยเขาเล่นต่อไปครับคือสนุกสนุกนะครับปาร์ตี้บริษัทนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่าหัวสมองปั่นนิดหนึ่งก็ตอนนี้ผมก็เล่นใคร แต้มเยอะกิน ก็ตอนนี้โอ้โหเป้าแตกเลยดูดิ เป็นไงบ้างแบงค์เป็นไงบ้างเล่นตอนนี้
ก็แค่ไม่เหมือนเดิม
เป็นไงบ้างแม่พาเป็นไงบ้าง ก้อยโอเคไหม
สนุกมากเลยสนุกมากเลย
โอเค
ทุกคนอะโอเคพี่นายโอเคป่ะ
เป็นไงบ้าง
พี่นายโอเคป่ะพี่นายโอเคป่ะ
โอ้ เป็นไงบ้าง
โอ้ยเด็กๆแค่นี้
เด็กเด็กอะไรนี่กูเกลียดเลยขนาดนี้ เป็นไงตอนนี้เล่นเกมสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากใช่ไหมโอ้ดูทุกคนเล่นเกมอยู่ตอนนี้
ทำไมเสียงพี่ดูอื้อ
กินยาผิดเม็ด
ครั้งที่แล้วก็เมาแดด
กึ่มๆนิดนึงเมาแดดเมาแดดไม่ได้เมาอะไรนะเมาแดดเอาเมาแดดเมาแดด
ครั้งที่แล้วก็เมาแดด
โอ้ตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
เกมเดิม
เกม เดินเนอะ
4 ชั่วโมงแล้ว
4 ชั่วโมงโอ้เล่นนานมากเลย ผมก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วบรรยากาศสดชื่นมากเลยมึงยืนนิ่งๆหน่อยกูถ่ายไม่ดิ
พี่ยืนนิ่งๆหน่อยผมมาปกติ
เป็นไงบ้างตอนนี้สนุกไหม
สนุกครับผม
เพียวสนุกไหมตามึงปิดข้างเดียวอ่ะมึงเป็นไรอ่ะ
ง่วง
เป็นไงบ้าง
โค้ชนายเมาครับ
กูไม่ได้เมา
โค้ชนายยืนตรงๆโค้ชนาย
ดูตรงไหนหนึ่ง
เฮ้ย
ปกติอันนี้โรงแรมนั้นโรงแรมนั้นนะ โอเคขึ้นได้เลยเซ็นทราแกนมิลาบีชรีสอร์ทพัทยาใครสนใจอยากมาพักได้นะ ตอนนี้ผมจะแปลงร่างเป็นนี่เป็นไงใช่ไหมทุกคนตอนนี้เรามีแดนเซอร์แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เพลงเต้นไอ้ตามึงใส่เพลงอื่นนะโอเคเต้นเร็วเต้นเร็วโยโย
ว่าไม่เท่ ว่าไม่เท่
ลิซ่าลิซ่า ลิซ่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ปล่อยสาวๆเล่นต่อผมน่าจะไปข้างนอกต่อครับทุกคนเรามาพบกับผู้ประสบภัยอีกหนึ่งคนนะครับคือโซลาเพียวนอนเร็วจัง คุยโทรศัพท์อ่ะฮัลโหลครับว่าไงครับผม เพียวไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะมันนอนได้ยังไงอ่ะ เอาเพียวไม่สบายโอเคเดี๋ยวให้เพียวได้สละ ตอนนี้ครับเป็นเวลาเที่ยงคืนผมก็จะเล่นน้ำนะเพราะว่าผมมีเขาเรียกว่า อะไรปะ เขาเรียกว่าเล่นน้ำไม่สดชื่นสดชื่นจริงทุกคนคือว่าสระว่ายน้ำโคตรดีเลยนะว้าว ว้าว ว้าว
สุดกว่ามึงก็คนนี้แหละอยู่ๆก็กระโดดน้ำแม่งเลย
แกไปแล้วแกไปตั้งนานแล้วพี่
โย โย่ เขาเรียกว่าออกกำลังกายตอนคืนประมาณนี้ไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาวอยู่ว่ะ สดชื่นจริงๆทุกคนมันมีสนามสระว่ายน้ำแบบนี้มีจริง สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนก็เมื่อคืนนี้ผมไม่รู้นะว่าตัดไปตอนไหนบ้างเมื่อคืนนี้ผมก็กลับห้องไม่ได้ถ่ายไม่อะไรเลยคือแบบไม่มีแรงพูดไม่มีแรงเลยนะแล้วตอนนี้ก็ตื่นเช้าแล้วครับมารับบรรยากาศตอนเช้าดูทุกคนดูบรรยากาศตอนเช้าโคตรดี สวยไหม
สวยครับ
ดูครับดูทะเลดูอะไรแบบว่า โหดมากโรงแรมโหดมากแล้วชั้นที่ผมอยู่นี่คือชั้น 19 เนาะคือชั้นสูงสุดแล้วห้องที่เราไปปาร์ตี้เมื่อวานนี้คือชั้น 18 คือห้อง 11 คนคือแบบว่าเยอะมากเข้ามาปาร์ตี้กันได้มากแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องดีๆอีกนะห้องนี้จะพักได้ประมาณ 5-7 คนดีมาก ก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะก็เมื่อวานนี้นี่ตื่นมาหิวข้าวแล้วเป็นไงบ้างมีรูปทุกคนมีรูปอยู่นะเมื่อคืนนี้มีรูปอยู่เยอะเลยนะ
ไม่เห็นจำอะไรได้เลย
ว่าไม่เท่ ว่าไม่เท่
ก็น่าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์และอีกอย่างหนึ่งคือวิวโคตรสวยเลยเดี๋ยวให้ดูวิวจริงมาดูทุกคนดูดิ เรือแบบว่าโอ้โหโคตรสวยอะบรรยากาศดีมากแต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะผมขอขอบคุณ
เซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ท
คือแบบว่าดีม มากๆเลยนะมีครบทุกอย่างมีสวนน้ำหนุนมีอะไรเล่นเยอะมากครับใครสนใจที่อยากมาพักผ่อนกับครอบครัวหรืออยากมาพักเป็นเพื่อนฝูงหรือมาบริษัทอะไรก็สามารถมาได้เลยเพราะมีห้องประชุมมีห้องอะไรเยอะแยะมากเลยก็นะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปปาร์ตี้อีกน่าจะปลายปีนี้ก็น่าจะมีคลิปปาร์ตี้นะรอติดตามในช่องน้องเอบาเลยก็ประมาณนี้คลิปนี้จบแล้วไปก่อนครับบ๊ายบาย